ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องแสบถ่ายทั่วนะครับ วันนี้เป็นวัน พฤหัส ที่2นะครับผมพฤศจิกายน 2566 เรามาโรงโม่หินถาวรกันอีกแล้วครับ วันนี้เรามาซื้อหิน 3-4 ครับผม ส่งโรงไม้ครับ คลิปที่แล้วเรามาซื้อหินคุกนะครับ รอบนี้เรามาหิน 3-4 ครับ มาที่เดิมครับโรงโม่หินถาวรครับ ท่านใดสนใจก็เหมือนเดิมครับผมในตัวเมืองระยองนะครับผมพื้นที่ใกล้เคียงนะครับผม 0813657966 ครับผม หินดินทรายครับได้หมดครับผม ดินลูกรังดินถมได้หมดนะครับ ตามเบอร์ที่แจ้งไปหรือ 0868378114 ครับผมเบอร์ผมเองครับผม ถ้าวิ่งตรงไปนู่นก็ ไปไหนวิ่งตรงไปทรายใช่ไหม
อิตาเลียน
อิตาเลียนนะครับนี่ก็มีบ่อทรายตรงนี้อีกนะครับนี่เปิดใหม่ครับเปิดจนลึกแล้วครับก็ใหม่ๆแล้วล่ะครับ เมื่อก่อนเป็นไร่มันครับนี่ครับ ตรงนี้ก็เมื่อก่อนเป็นป่ายูคาลิปครับ
เฮ้ยแม่งคงบังเลยเว้ย
ทำกำแพงบังเลย
นาถึงว่าเวลามองก็
ต้องระวังนี่เดี๋ยวรถพ่วงโผล่พรวดมา ครับ
ชนพ่วงกระเด็นเลยครับ
เดี๋ยวรถพ่วงก็พัง
เสียดายรถพ่วง
ไปถ่ายรถพ่วง นี่ครับ มาซื้อหินถาวรครับ วัดมีป้ายไฟอย่างสวยเลยครับ <laughs> วัดนี่เก่ามากแล้วครับ <laughs> แต่ป้ายใหม่เลี่ยมเลย สาดโค้งครับแมวนี่ครับ เราไปโรงโม่หินนะครับงานด่วนครับงานด่วนเมื่อเช้า ลูกพี่กินทรายไปแล้วเที่ยวหนึ่งครับ นี่ครับเที่ยวที่2ครับ เที่ยวแรกไม่ได้ไปถ่ายนะครับเที่ยวแรกมัวแต่ไปส่งศพฟรีอยู่ครับ อันนี้รถคันนี้คุ้นๆครับ รถแถวบ้านครับรถแถวบ้านครับ ไปโรงโม่หินถาวรนะครับอันนี้ซื้อหิน 3-4 นะครับ ติดตามชมกันนะครับจนถึงขั้นตักหินเลยครับ ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกับช่องแสบถ่ายทั่วครับวันนี้เรามาซื้อหิน 3-4 ที่โรงโม่หินถาวรนะครับ รถจีนครับที่เห็นไว้นั่นนะครับเป็นรถบริษัทถาวรเลยนะครับวิศวการโยธาครับ รถจีนอยู่ที่นี่เยอะอันนี้ก็รถสวยครับ รถที่มาซื้อหินครับหัวสวยมากครับ โรงโม่นี้มีรถทุกค่ายทุกสังกัดทุกยี่ห้อครับรถจงรถจีนมีหมดครับ นี่ครับ นะครับ เข้าไปเอา ตั๋วเหมือนเดิมครับ
เนี่ยหาแล้วก็หานี่วันนี้โอ้โหดาวเลย
รถเยอะครับรถเยอะครับนี่รถเยอะครับ นี่ครับ โอ้โหรถเข้าคิวยาวเลยครับ นี่นะครับ ก็ อยู่กันที่โรงโม่หินถาวรนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกับช่องแสบถ่ายทั่วนะครับผมก็จะพยายามอัปเดตคลิปเรื่อยๆนะครับผมภาพบรรยากาศนะครับ นี่อันนี้วอลโว่ก็มีครับนี่ครับ วิ่งมาแล้วครับ ว้าววอลโว่ รถดำวอลโว่ครับสวยงามครับ ครับ เราอยู่ที่โรงโม่หินถาวรครับนี่ครับ มีรถบอกแล้วครับที่นี่มีทุกยี่ห้อครับทุกค่ายครับรถยุโรปรถจีนรถไทยรถญี่ปุ่นมีหมดนี่รถตักก็มีครับโคมัสุครับเมื่อวานใช้แมคโครซานี่ครับ ไปแล้วครับรถที่วิ่งในโรงโม่ครับนี่ครับวอลโว่ สวยๆเลยครับ นี่ครับ โอ้ไปแล้วครับ นี่อีกคันหนึ่งอันนี้ฮีโน่สิงห์ไฮเทคครับ ถาวรวิศวการโยธาครับนี่สิงห์ไฮเทคก็มีครับฮีโน่ บอกแล้วครับมีทุกยี่ห้อทุกค่ายทุกรุ่นครับ นี่น่าจะเป็นรถที่มาซื้อรถลูกค้าครับ ฮีโน่เมกา โอ้โหนี่คิวเยอะครับผม รถเยอะครับรถเยอะ มาซื้อกันเยอะครับ นะครับ
ออกคำสั่งแล้วเรียกไปแต่คิวโดนด่า
ฮะ
ไปว่าเราต้องตามแล้วอย่างนี้เนาะ
ใช่ ตามคิวตามคิว
ใช่
นี่นะครับ เราต้องตามคิวครับมีคิวครับ
เมื่อวานไม่มีเลย
นี่มาอยู่ภาพบรรยากาศข้างนอกนะครับรอรถตักครับ รถหินนั้นรถวิ่งหินใหญ่เอาไปโม่ เยอะมากครับ อยู่ในโรงโม่หินถาวรนะครับ ครับ รถเยอะครับ รถแมคโครเอ้ยไม่ใช่รถตักยังไม่มาครับรอรถตักเลย รอรถตักตักใครบ้างรถตักมาแล้วนน รถตักมาแล้วครับนี่ตักรถพ่วงก่อนครับ ตักรถพ่วงก่อนครับ ตักรถพ่วงก่อนครับ รถเยอะครับวันนี้ เราก็รออยู่นี่ครับ ก็รถพ่วงเสร็จก็ตามด้วย6 ล้อ2 คัน รถเยอะครับรถเยอะ ตรงนี้ มีรถฉีดน้ำไม่ให้ฝุ่นด้วยครับ เนืองแน่นไปหมดครับ รถพ่วงขยับแล้วครับนี่ครับ เราอยู่ที่โรงโม่หินถาวร นี่นะครับ มาซื้อหิน3-4ครับวันนี้ นี่โอ้มีทุกยี่ห้อจริงๆครับที่นี่ครับ อันนี้ยูดีครับนิสสันโอ้มามูแล้วรถวิ่งในโรงโม่นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นรถบริษัทเขานะครับ เราก็รอคิวครับ คอยฉีดน้ำไม่ให้ฝุ่นครับ รอครับรอคิวครับ อ๋อนู่นครับ นั่งกับรถจีนครับโอ้รถทุกหินใหญ่ครับ สีเหลืองๆด้วยครับ โอ้ของแปลครับ นี่ครับ รถบรรทุกหินใหญ่ ไปแล้วครับ อันนี้ไปชั่งแล้วครับ อันนี้ก็ไปชั่งตักเสร็จเมื่อกี้นะครับก็วิ่งไปชั่ง เราก็รอนี่ครับ ภาพบรรยากาศ นี่น่าจะเป็นเครื่องโม่หินครับ นี่ครับ นี่ก็รถจีนครับสัญชาติจีนครับนี่คันหนึ่ง นะครับ ไปแล้วครับเดี๋ยวใกล้จะถึงคิวเราแล้วครับ นี่ครับ ใกล้จะถึงคิวเราแล้วครับ ไปแล้วครับ ครับ เอาละครับเต็มแล้วครับ ไปชั่ง โอเคนะครับ จะไปขึ้นชั่ง ทีนี้ไปรอคิวชั่งครับ รถแน่นเลยครับเทออกสะทุ่งตักครับ
โอ้ ต่อทางไหนเนี่ยเพราะว่า
ต่อรถพ่วง
นี่เราพวงไงไปสองคันนี้มาก็นู่นแล้ว
อันนี้เข้าไปเอาหินโมถอยหลังเข้าช่องไง
เราต่อถอยหลัง ไม่ใช่ รู้แล้ว เราต่อรถพ่วงได้ง่ายก็ที่เราตักต่อยคัน6 ล้อนะ
มันลบไปดิเพราะว่าไอ้นี่ มันเป็นช่วงทางนี้ช่วงทางวิ่งไงวิ่งไปนี่
ไม่ใช่แล้วเราเข้าตรงนี้
ก็จำไอ้สองคันนั้นไว้แล้ว
ก็คันนี้ที่คันนู้นว่าคันนู้นเลยดิ
เออตอนนี้คือมันต้องลบให้ทางรถให้มันวิ่งก่อนไง
ได้แล้วก็ เราจอดนี่ได้ปะไม่ได้มั้ง
เออ
ต่อไปวนคันนู้นด้วยกันนะ
เออใช่ใช่ไปวนลอยขนุ่ยขนุ่มขยับแล้วก็ดันความคิดเราอยู่ต่อจังหวะ ต้องลบมันได้
ทำข่าวก่อนนะเพราะน้ำว่าเรา
เออ
ดีแล้วนี่แมงว่าแล้ว
นี่ก็รถจีนครับนี่รถ ทุกหินใหญ่ครับ นี่ครับ
แล้วนี่แมงที่รถไฟวางวะ
ไอ้นี่ ซ้ายว่าง มองขวาครับ นี่บ่อหินครับโอ้โหอลังการครับ
ว่านี่แมง ว่าบางทีนี่แมงก็หัวก็ว่าเราบางทีเรามองแล้วรถเหล็กจริงแต่ว่า เขาไม่ให้เราเขาก้อนนี่ว่าจอดก่อน ไม่ได้ว่าตายเอง
เออได้มีช่องเหลืออยู่ไปซ้ายว่าง นี่ครับเราไปขึ้นช่างนะครับ
โอ้เสียใจเพียบเลย ที่ยังหวานแล้วเราต้นกระจกนี่หาเราแบบนี้วะนี่คือประมาณพัน
ครับ โอเคครับเดี๋ยวก็จะขึ้นช่างแล้วครับยังไงก็เดี๋ยวปิดคลิปไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับสวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ